Back, back tonight, guns on.
เอาละครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับโยผมซาโจโจทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมาอัดเกม Blood Samurai 2 นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวซามูไรนะฮะสำหรับใครที่ชอบซามูไรเนี่ยเกมนี้นะอาจจะเป็น คำตอบของคุณนะครับ แต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ คน toxic เนี่ยค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเกมต่อสู้แนวนี้คน toxic ก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้นะก็ อยู่กับผมนะ นี่นะแล้วก็มีโซนิกนะโซนิกเลยมาทำไงนะอัดคลิปกับผมนะ <laughs> จริงๆมันก็เป็นแค่ Easter egg นะครับ Easter egg โซนิกนะครับจริงก็อยู่ไม่ไกลนะไม่ไกลจากเมืองมากนะก็แค่ นี่นะเกิดหน้าเมืองนะแล้วก็โดดมานะนี่ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตง่ายๆก็นี่นะหิมะ snowman นะ snowman ตรงนี้นะแล้วก็เดินตรงมาแล้วจะเจอจุดสีขาวๆนะสำหรับเกมนี้ มาสอนการใช้ปุ่มก่อนนะ แบบตอนนี้กด C นะกด C เป็นนั่งนะครับ กด C เป็นยองนะสำหรับการกด C เนี่ยเราจะเห็นออร่าศัตรูนะออร่าศัตรูที่ยืนอยู่นะครับ ถ้าเกิดนั่งเหมือนกันเราก็จะไม่เห็นออร่ามันนะครับ กด G ในการปีนป่ายนะนี่นะปีนไป ก็ตกมากด Q dash ฮะกด Q dash ก็จะเสียค่า stamina นะ กด G โอเค กด E เพื่อการควักดาบนะต้องกด shift lock นะshift lock ก็จะเป็น ต้องเปิด shift lock ก่อนนะต้องกด ที่มันไอคำที่มันขึ้นว่า C T R R L นะฮะกดอันนั้นก่อนนะเพื่อเป็นการ shift lock นะครับ โอเซิร์ฟโอเคเซิร์ฟก็จะ lag ๆหน่อยนะฮะก็กด E เพื่อควักดาบมานะกดคลิก คลิกซ้ายฟันนะครับ ฟันนะนี่นะฟัน โอเค แล้วก็กด ไอ้นี่กดคลิกขวานะคลิกขวาเพื่อเป็นการเผด็จศึกศัตรูนะครับ ก็ประมาณว่าตัดคอศัตรูแหละครับ เกมนี้จะมีระบบตัดคอมีระบบทำอะไรทุกอย่างนะที่เป็นเหมือนทำอะไรนะสำหรับเด็กเนี่ยก็ เล่นแล้วก็อย่าเอาไปทำในชีวิตจริงนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ อันตราย เล่นแค่ในเกมก็พอแล้วสนุกในเกมนะ ก็สนุกไปกับเกมนะเกมนี้เขาไม่ทำมาให้เรา ได้เป็นซามูไรจริงๆนะครับเขาทำให้เราแบบสนุกนะฮะแบบอินกับซามูไรไงก็อยากจะเป็นก็เล่นเกมนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์คุณนะสำหรับใครที่ มันก็มีเกม ซามูไรนะแต่มันอาจจะเสียตังค์นะในเกมบางเกมนะไม่ก็เกมใน Steam นะ ถ้าเกิดใครไม่มีเงินเนี่ยก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะก็ ไม่ต่างอะไรกันมาก ก็ สำหรับเกมนี้ก็จะมีระบบหาเงินนะหาเงินแล้วก็ระบบซื้อชุดเกราะแล้วก็ซื้อกระบวนท่าต่างๆนะครับ ของผมก็เป็นกระบวนท่าเหมือนกันนะครับ กระบวนท่า ดาบไฟนะครับ ผมเรียกดาบไฟนะแต่น่าจะเรียกว่าดาบฟินิกซ์อะไรสักอย่างนะ ก็จะฟันแบบฟันเป็นไฟนะแต่มันจะเป็นแบบออร่ามันจะเหมือนขนนกแดงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆอัดตั้งแต่แรกแหละแต่ผมลืมเปิดไมค์ผมก็เลยไม่อัดแม่งเลยผมขี้เกียจนะด้วยความขี้เกียจ มา quest แรกในการทำหาตังค์ดีกว่า ก็ quest นี้นะก็ต้องคุยกับเจ้านี่นะนี่เปิดวันนี้นะ ก็มันก็จะบอกให้เราไปส่งของนะ นี่นะไปจุดตรงนู้นนะฮะ นี่นะฟู เอากล่องนะครับ แล้วก็เดินไปส่งนะครับ นี่นะฮะ ครับเกมนี้ก็จะมีระบบชุดเกราะนะฮะระบบชุดเกราะแล้วก็ระบบกระบวนท่าระบบธาตุอะไรพวกนี้ ธาตุก็จะคล้ายๆเหมือนเอาดาบมา เหมือนคล้ายๆเราเอาดาบมาเคลือบไฟครับประมาณนั้นนะฮะ เกมนี้ก็จะมีหลายธาตุนะมี ถ้าคร่าวๆก็จะเป็นสายฟ้า มีสายฟ้าสี ฟ้าแล้วก็ สายฟ้าสีเหลืองน่าจะประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมีไฟมีธาตุความมืดแล้วก็มีน้ำแข็งมีไฟสีฟ้าถ้าเกิดตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่งไว้ในใต้ description ของผมนะหรือว่าใต้คอมเมนต์นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็เกมนี้นะผมอยากมาอ่านให้ดูนะมันเกิดค่อนข้างสนุกนะนี่นะก็มาส่ง quest กับนายคนนี้นะครับ นี่นะก็ ปุ๊บ ก็เรียบร้อยครับได้มาแล้ว101ส่วนเกมนี้นะก็จะมีระบบดาบหักด้วยนะครับดาบหักก็ไปซ่อมที่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะมันอยู่กับที่เดียวที่ซื้อชุดเกราะนะฮะ ชุดเกราะไหนๆก็มาทางนี้แล้ว ไปเดี๋ยวผมจะนำทางไปซื้อชุดเกราะสีดำนะก็ อาจจะมีคนอัดไปแล้วนะอัดไปแล้วอัดแบบนี้ไปเยอะแล้วนะแต่ผมก็อยากอัดบ้างนะเพราะว่าผมก็เล่นมานานแล้วนะ ก็เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่มันความรุนแรงมันไปทางความรุนแรงนิดหน่อยนะ ก็มันจะมีพวกระบบตัดคอนะแบบพวกสาย hardcore นี่น่าจะถูกใจนะฮะแต่ว่าพวกเด็กเล่นนี่ก็น่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีระบบเลือดด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ที่ซื้อชุดเกราะชุดแรกนะฮะนี่นะตรงนี้นะครับ ก็จะมืดๆหน่อยก็เอ้ยผิด เดี๋ยวผมจะลองเปิดท่าให้ดูสักท่าหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดท่าให้ดูสักท่าหนึ่งเอาเป็นธาตุ สายฟ้าแล้วกันอะสายฟ้า โอเคสายฟ้านะ มาปึ๊บพิมพ์ธาตุ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยว อ๋อผมลืมตัว C สายฟ้าปุ๊บ มันน้ำแข็งเหรอเนี่ย อ๋อน้ำแข็งขอโทษครับทุกคน ก็เดี๋ยวนี่คือธาตุน้ำแข็งนะ ปุ๊บฟันเป็นไฟนะของผมมันฟันเป็นไฟแล้ว นี่นะก็ฟันเข้าไปเลยก็ได้ ฟันไปนะมันค่อนข้างมืดนะเราจะมองไม่เห็นนี่นะที่แรกนะครับ ที่แรก บักนะ ที่แรกนะชุดเกราะอยู่ในราคา1,000นะที่แรกเพราะว่ามาส่งของก็เลยใกล้ๆนะตรงนี้ก็มีที่นั่งสมาธินะครับ ถอดจิตนะกด X นะฮะแต่ต้องมีค่านี้เต็มร้อยนะครับ แล้วค่านี้เนี่ยเต็มร้อยอีกก็นั่ง AFK ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วเกมนี้ก็มีระบบเผ่าด้วยนะครับ เผ่าก็จะมีระบบหลายระบบนะฮะไอเผ่าก็จะมีหลายเผ่านะจะมีโอนิ1โอนิ2แล้วก็ชินกามิชินกามิ1ชินกามิ2แล้วก็มีเป็นพวกจิ้งจอกนะจิ้งจอกมีเผ่าจิ้งจอกผมเป็นเผ่าไอ้นี่นะเผ่าโอนินะหรือว่ายักษ์นะครับ
เอาละครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ ตามที่คลิปที่ผมได้เล่าไปนะตรงเมื่อกี้นะครับ ก็ เผ่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะมีจิ้งจอก ไม่ใช่จะมีโอนิแล้วก็โอนิ1โอนิ2มีชินิกามิ1ชินิกามิ2มีจิ้งจอก1จิ้งจอก2แล้วก็มีกระปะนะ ก็อีกเผ่าหนึ่งยังไม่รู้นะ มีเผ่าที่เข้ามาใหม่นะที่ยังไม่แน่ใจนะก็ต้องขอโทษที่พี่ด้วยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆ
ภาษาญี่ปุ่นโอนิแปลว่ายักษ์นะครับทุกคน เอาเป็นสายฟ้าแล้วกันนะ ปุ๊บ โอเคก๊อปมาแล้วนะฮะปุ๊บ ปึ๊บโอเคเกมนี้เขาก็จะมีระบบพวกแสงสว่างด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้รายละเอียดดีนะครับ สายฟ้านะสายฟ้าก็จะเป็นตีเร็วนะฮะ ตีเร็วนะมันก็จะตีเร็วนะถ้าความมืดก็จะบวก damage นะจะประมาณว่า buff damage นะ ถ้าเกิดเอามา combo กับอันนี้นะคือจะโคตรแรงครับทุกคน แต่มันมี combo ด้วยนะครับทุกคนก็คือ combo เนี่ยต้องไปซื้อนะครับคือต้องไปซื้อนะอันนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับก็จะต้องไปซื้อกับเด็กไม่ใช่ดิมันเป็นตัวสีทองๆนะมันจะ random เกิดนะตรงนั้นก็มีจุดหนึ่งนะที่มันเกิดเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมา ลอง บอก combo นะสอน combo แล้วก็ บอกทุกๆอย่างนะคลิปนี้ก็คิดว่าเป็นการสอนเล่นคร่าวๆแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็มาบอกธาตุด้วยนะครับเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าธาตุเนี่ยใช้ยังไงนะ ก็ต้องพิมพ์เอานะครับแล้วก็ต้องมีค่าความฉลาดถึงเต็มร้อยนะครับถึงจะใช้ได้ ของผมสำหรับเผ่านี่ของผมก็สามารถกด V ได้ก็เป็นการกินนะมันก็จะเพิ่มเลือดนะครับ มาที่ quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไปก็อยู่ในเมืองนะครับ quest ต่อไปอยู่นี่นะครับรับส่งคนนะส่งคนไปถึงตรงสะพานนะก็เขาก็จะเดินนำนะก็คล้ายๆเดินตามนั่นแหละครับ แล้วก็ระบบ hitman ระบบไปรอบค่านะฮะ รอบค่าก็จะมีจุด mark นะฮะ นี่นะ นี่นะพันเอกศึกนะฮะเดี๋ยวผมรอเขาตายก่อนดีกว่านะฮะ <coughs> ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องเท่าไหร่ เนี่ยตายนะฮะ โอเคนะผมได้คุยแล้วนะได้250นะครับก็ดูนานไม่ได้นะเพราะว่า อาจจะมีเด็กดูด้วยนะครับก็เลยไม่อยากจะติดเหลืองนะอาจจะติดเหลืองนี่ก็คือซื้อที่ซื้อชุดก่อนต่อไปนะ อันนี้นะบวก450นะฮะ450อันนี้500นะฮะ ชุดของผมเนี่ยจะบวกค่า speed นะฮะ120นะครับ อันนี้จะเพิ่ม defense นะ25นะก็คือจะบวกเลือดมา25นะแต่จะลด stamina ไป10นะก็คือ stamina จะเหลือ90นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะบวก defense 115นะครับแล้วก็เพิ่ม stamina มา5นะครับ โอเคครับแล้วก็สำหรับดาบใครหักเนี่ยก็สามารถมาซ่อมนี่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสุ่มสีดาบนะของผมเป็นสีชมพูนะลองสุ่มนะ นี่นะนี่ก็เป็นระบบนี่ก็เป็นที่ซื้อนะที่ซื้อ bandage นะแล้วก็เนื้อนะ bandage เอาไว้เพิ่มเลือดนะแต่เพิ่มเลือดเราก็นั่งสมาธิเอาก็ได้นะครับแต่เนื้อก็เอาไปเพิ่ม stamina นะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ระบบสุ่มทรงผมนะ15 Robux อันเมื่อกี้ประมาณ20 Robux นะครับ ถ้าเกิดจะสุ่มเผ่าก็100 Robux นะครับ ประมาณนี้ ที่เหลือก็ ไปซื้อชุดเกราะนะฮะ ก็กระบวนท่าของผมเนี่ย ผมจะมีกระบวนท่าหนึ่งนะที่มันจะนี่นะเดี๋ยวผมลองใช้ดูนะ ผมจะลองใช้ดูสักท่าหนึ่งแล้วกันแต่ผมไม่อยากฟันเขาเลยไม่มีตัว test นะ ผมจะลอง test นะฮะลอง test โอ้เขาโดนลุมด้วยครับ โอ้แย่จังเลย ก็อยากจะช่วยเขานะแต่เราอยู่ในช่วงรีวิวไงเดี๋ยวผมไปช่วยเขาหลังไมค์ก็ได้แต่ว่า อยากช่วยหน่อยแล้วกันนะฮะ จะได้ลอง combo ในตัวนั่นนะนี่นะ combo นะ1 2 3ขอลองหน่อยนะเพื่อน1 2 warp แบงหลังปุ๊บ นี่นะ warp แบงหลังนะถ้า warp แบงหลังนะครับ โกคิวมีอ๋อครับ ครับมาถ้าเมื่อกี้นะก็เป็น1 2 3ต้องฟันจากตรงนี้นะฟันตั้งแต่มันจะมี step ของมันนะแล้วก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับถึงจะใช้ท่านี้ได้โอเคมา รอสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะ1 2 3แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับไอ้คลิกขวา ก็คือคลิกซ้าย3รอบก็คือคลิกซ้าย3รอบคลิกขวา1รอบโอเคทุกคนแล้วก็หันหลังกลับมาฟันต่อได้เลยหรือว่าจะบล็อกนะ เนี่ย กด Q นะครับ เฉยๆนะฮะเราไม่ได้จะฆ่าเขานะครับ เกมนี้ก็มีระบบฮิวตัวเองแล้วก็ยิงให้เพื่อนนะยิงให้เพื่อนก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็กดคลิกที่เขานะครับ กด R เป็นระบบแบกนะถ้าเกิดใครแบบ ล้มอะครับมันมีระบบล้มนะ เลือดมันจะแดงนะแล้วก็สามารถกด R พาแบกหนีได้นะครับ แล้วก็พาเขามาซื้อ bandage นะให้เขารักษาตัวเองหรือว่าเราจะรักษาเขาก็ได้นะครับ นี่ใช่ใช่แล้วก็มีที่ชื่อชุดเกราะด้วยนะ1,800นะก็จะบวก defense 20บวก speed ก็เป็นค่า stamina นะฮะ10นะก็สำหรับกระบวนท่าเนี่ยของผมเนี่ย จะต้องซื้ออันนี้ก่อนนะในราคา ผมซื้อไปแล้วนะฮะ ผมซื้อไปแล้วก็สำหรับนี่นะก็อยู่ในราคา1,500นะครับ1,500 1,500นะแล้วก็อันนี้ก็สามารถซื้อกระบวนท่าได้นะเป็นกระบวนท่าเอาดาบไขว้ไปข้างหลังนะ สำหรับกระบวนท่าก็จะฟันมันก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีแหละครับ ก็ประมาณนี้ กดทีในการเปลี่ยนรูปแบบนะของผมก็จะเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดไม่ใช่ดาบฟีนิกซ์นะครับ แล้วผมถ้าเกิดเป็นดาบฟีนิกซ์ก็จะเป็นประมาณนี้ปุ๊บ นี่นะก็จะเป็นกระบวนท่าของมันนะครับ โอเคทีนี้ไปซื้อชุดเกราะทองกันนะฮะก็ตามมาเลยครับทุกคน นี่นะฮะเราต้องไปภูเขาลูกนี้เลยนะครับนี่นะขึ้นไปบนสุดเลยนะฮะ ก็ตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมจะทำการเล่นคลิปให้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่เป็น ความน่าเบื่อนะฮะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งให้เลยนะครับหรือไม่ก็ตัดเลยนะ เอาแล้วนะครับเราก็ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแหละ ก็ สำหรับชุดเกราะทองนะซื้อตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็จะมีคนนั่งสมาธินะว่าตรงนี้นั่งสมาธิได้นะครับ นี่ฮะชุดเกราะทองนะชุดก็จะเปิดหน่อยนะมันจะไม่เหมือนของผมนะมันจะแบบ เปิดหน่อยนะฮะมันแบบมันจะคล้ายๆแบบไม่ค่อยร้อนมากนะถ้าเกิดเทียบกับชุดเกราะที่ผมซื้อมาที่ผมพาไปดูทั้งหมดนะฮะก็ชุดเกราะนี้น่าจะเป็นชุดเกราะที่ดูไม่ค่อยร้อนมากสุดนะถ้าเกิดสมมติเราใส่ไปรบนะฮะก็อันนี้น่าจะโดนตัดแขนได้ง่ายๆนะทุกคน ก็ อันนี้ defense นะ defense น้อยมากนะครับ defense 95นะ ก็คือเลือดเนี่ยเลือดของเราเนี่ยจะมีแค่9 95นะ แต่ speed เนี่ยจะบวกเร็วหน่อยนะก็คือบวกเป็น140นะก็คือจะวิ่งได้สบายแล้ว ตรงนี้ก็สามารถ นั่งสมาธิได้แล้วก็ซื้อกระบวนท่าดาบได้นะ ก็ไปงั้นก็กลับกันเลยดีกว่าขอ reset ตัวเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัดตอนผมกลับไปถึง โอเคครับผม reset มาถึงเมืองแล้วนะฮะ เอาแหละสำหรับถ้าเกิดใครซื้อกระป่านะฮะ แล้วก็มาคุยกับชายคนนี้นะฮะ เนี่ยเขาก็จะให้เราซื้อนะในราคา3,000นะฮะก็เท่ากับว่าถ้าเกิดอยากได้กระบวนท่านี้เนี่ยต้องชนราคาอยู่ที่45,000นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับมีคนทักมานะฮะ ครับโอเคนะฮะก็สำหรับการเล่นคร่าวๆนะก็มีประมาณนี้นะฮะทุกคนก็ตังก็หาง่ายๆนะก็ขอให้เขา reset ก็พอนะเป็น hitman นะหรือว่าจะส่งคนก็ได้ส่งคนมันจะช้านะ ถ้าใครแบบ สบายสบายมีเซิร์ฟบีก็ส่งคนหรือถ้าเกิดใครแบบเล้าใจเล้าใจนะอยาก PVP นะฮะก็ hitman ได้นะฮะ hitman ก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับ ก็แค่คลิกขวานะถ้าเกิดคลิกขวานะตอนเขาตายแล้วเราคลิกขวานะแล้วเขาตายนะคือสำเร็จเลยนี่ไงครับเผ่าจิ้งจอกนะจะวิ่งเร็วนะฮะแล้วก็จะมีหูนะหูจิ้งจอกนะ แล้วก็ของผมเนี่ยจะมีเขาแล้วก็ปีกนะเพราะผมเป็นโอนิทูนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นนะฮะการ combo อะไรพวกนี้ก็ผมก็อาจจะสอนในคลิปหน้าหน้านะ ผมอาจจะอัดคลิปนี้นะฮะไปอีกยาวนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำนะไม่มีอะไรจะลงนะไม่ใช่ไม่มีอะไรทำแต่ว่าไม่มีอะไรจะอัดนะฮะก็ พวกแบบแนวโจโจ้เนี่ยเราก็พักกันบ้างนะแล้วก็มา แมปอื่นบ้างนะฮะแมปประมาณนี้นะฮะก็สำหรับภาพในเกมก็สวยมากนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเกิดใครอยากให้ผมอัดอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะรีบมาอัดให้เร็วที่สุดเลยนะฮะก็คลิปนี้ก็ขอประมาณสัก5ไลค์ก็พอแล้วนะฮะ5ไลค์นะผมจะรีบพุ่งกลับมาทันเลยนะฮะก็คลิปหน้าเนี่ยผมก็อาจจะสอน combo แล้วก็สอนเข้าตรงเคาน์เตอร์อะไรสักอย่าง ขอเข้าตรงเคาน์เตอร์อะไรสักอย่างเพราะว่าคลิปหน้าผมยังไม่ได้สอนเคาน์เตอร์นะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเพื่อนมานะ ก็เลยเข้าตรงเคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วก็ ประมาณว่าสอน step ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าต้อง PVP นะแถมคนในเซิร์ฟอาจจะเก่งนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็เลยไม่ว่ากันนะแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
On vacation, you got pretty green eyes, I can see them dollar signs, girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you and it's